สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พยายามจะทำคลิปที่มัน มีประโยชน์นะคะ กับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องของ ความเชื่อแล้วกันนะคะ ความเชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก มันจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือความสุข หรือว่าหน้าที่การงาน หรือว่าการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อเลย บางครั้งนะคะเราอาจจะเจออุปสรรค บางครั้งเนี่ยเราอาจจะท้อแท้ได้ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเลือกตั้ง และหลายคนเจอปัญหานะคะ เจอปัญหาในการทำงานนะคะ อย่างนี้เองก็เจอปัญหาในการทำสื่อออนไลน์เหมือนกัน ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าในขณะที่คนอื่นเขาทำได้ แต่ว่าคำถามก็คือว่าทำไมเราทำไม่ได้ แล้วถ้าเราทำไม่ได้ เราจะต้องทำยังไง หลายคนก็เลือกที่จะยอมแพ้ หลายคนก็เลือกที่จะสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นความเชื่อนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คนเราแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ถ้าเราทำอะไรเหมือนคนอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้ผลลัพธ์นะคะ ออกมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แน่นอนผลลัพธ์มันต้องแตกต่าง แต่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นบวกเป็นลบดีขึ้นหรือว่าน้อยลงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราจะวางแผนหรือว่าการจัดการสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ กระบวนการต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเอามาปรับปรุงนะคะ หรือว่าการพัฒนานะคะ หรือว่าการลดจุดอ่อนเพิ่มจุดแข็งนะคะ เช่นการพัฒนาศักยภาพในตัวเองนะคะ มันจะทำให้ ความเชื่อนี่แหละค่ะว่าเราทำได้นะคะ หลายๆคนนะคะจะยกตัวอย่างเรื่องการลดน้ำหนักนะคะ นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า บางทีถ้าเราตั้งใจมากเกินไป เราอาจจะทำไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราเชื่อว่ามันทำได้นะมันก็จะทำได้ อาจจะต้องใช้เวลาหลายๆคนเนี่ยความสำเร็จนะคะ ระยะเวลามันไม่ได้มาในเวลาที่เท่ากัน มันอาจจะเป็นระยะเวลาที่ เร็วสำหรับคนที่เขามีความพร้อม มีปัจจัยแล้วก็มีองค์ประกอบที่มีความพร้อมมากๆ แต่ว่ามันอาจจะเป็นระยะเวลาที่ช้าสำหรับคนที่มีปัจจัยและองค์ประกอบที่ยังไม่พร้อมกับ subject หรือว่า subject หรือว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราเลือกจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการวางแผนชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานเนี่ย ถ้าเราเลือกที่จะเป็นเหมือนคนอื่น โดยไม่เป็นตัวเรา เราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อที่จะไปเปรียบเทียบกับเขา เพื่อจะไปแข่งให้ทันกับเขา แต่ถ้าเราเริ่มจากคุณสมบัติข้อดีจุดแข็งจุดเด่นของตัวเราเองเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นตัวของเราเองประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความสุขในตัวเราเองอย่างที่เราพึงพอใจ เพราะฉะนั้นน่ะจงเป็นตัวของตัวเองความเชื่อก็คือสิ่งที่เราทำในวันนี้ถ้ามันถูก